สวัสดีครับชาว iGuitar ครับผมหนึ่งวินัยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการซ้อมของคอนเสิร์ต มิตร Universe ของปามี่นะฮะก็เป็นคอนเสิร์ตในรอบน่าจะ 12-13 ปีแล้วนะฮะตั้งแต่ที่เขาเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่มานะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบไม่ได้ทำมานานมากแล้วจริงๆเราซ้อมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องซ้อมที่เราซ้อมประจำของมี่เขาไม่ได้เป็นห้องที่เปิดให้ข้างนอกซ้อมนะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะซ้อมกันเองก่อนที่จะเข้าไปซ้อมใน system จริงที่แกรมมี่ในสัปดาห์หน้า จากที่เคยเล่นคอนเสิร์ตใหญ่มาเนี่ย พี่ไม่ได้เป็นคนเล่นคอนเสิร์ตใหญ่กับหลายคนนะคือกับมี่ก็อยู่น่าจะเล่นมาสัก3อันมั้งอันนี้น่าจะเป็นอันที่ ซ้อมเรียกได้ว่าละเอียดละออที่สุดเข้มข้นที่สุดหมายว่าเวลาซ้อมเราจะมีการอัดไปด้วยเพราะว่ายุคนี้เราเล่นดนตรีกับ playback ใช่ไหมกับ Data ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาฟัง engineer ก็ช่วยกันฟังว่าเสียงกีตาร์ที่ถูกเล่นไปเนี่ยมัน balance กับ backing track แบบแนบสนิทขนาดไหนดูเป็นวงเดียวกันขนาดไหนมันจะใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ตอนนี้คือขั้นตอนนั้นเสร็จไปน่าจะแบบ 90% ละนะฮะ สมาชิกของวงปามี่มี5คนมีผมนะครับเป็นกีตาร์แล้วก็คุณสุรมิมคุณมิมเรียกกันสุรมิมเป็นกีตาร์แล้วก็พี่ตุ่มลาวเบสนะฮะก็อยู่กับมี่มายาวนานเหมือนกันแล้วก็ พี่บอยเรามือกลองนะครับพี่บอยดัมซ่านะฮะและสุดท้ายน้องเล็กสุดก็คือน้องอาร์มนะครับคีย์บอร์ดครับ สำหรับ Saito ตัวนี้ก็คือ S622 TLC Hum Sing Hum นะฮะจริงๆตัวนี้เนี่ย เป็นสเปคที่ หลังจากคุยกับคุณหนุ่มเนี่ยก็เลยลองเลือกที่ Swamp Ash นะครับ แล้วก็ ทาง Saito ก็แบบโอ้โหใจดีมากเลยส่งให้ทดสอบทั้ง fingerboard ที่เป็นเมเปิลแล้วก็ rosewood นะฮะแต่สุดท้ายผมเลือกเมเปิลสิ่งหนึ่งที่ทำให้เลือกเมเปิลจาก Saito ผมรู้สึกว่าจากที่จับ Saito มาเยอะมากเลยจากการรีวิวเนี่ยผมรู้สึกว่าไม้เมเปิลของเขามันตอบสนองไม่เหมือนไม้เมเปิลที่อื่น คือส่วนตัวผมเป็นคนชอบ rosewood นะแต่ว่ากับ Saito เนี่ยพอดีดความเป็นเมเปิลมันมีแรงถีบบางอย่างที่ มันเฉพาะตัวมากมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีเสน่ห์แล้วก็ทำไมถึงเป็น hum sing hum ทั้งที่ปกติผมจะเล่น sing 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 หรือ hum sing sing pickup ของ Saito เองหรือว่าเซโทนเนี่ยเรียกว่าอะไรมันมีความให้ความอะคูสติกที่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะโดยเฉพาะการตัดคอยเวลาที่เป็นโหมด humbucker แล้วก็ตัดคอยเนี่ยมันจะแบบความเป็นเสียง single coil มันอ่ะ มันธรรมชาติมากๆเลยถ้าจะเป็น single coil จริงๆเลยมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างจะแบบยืดหยุ่นหลากหลายในการที่เอาไปใช้งานแล้วก็อีกอย่างคือทรงที่เป็น TLC เนี่ยนะครับหรือว่าทรง Tele เนี่ยปกติเขาจะไม่ทำเป็น hum sing hum อันนี้ผมทาง iGuitar ก็แบบไปขอให้เขาช่วยทำให้ปกติเขาจะทำเป็น hum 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 นะฮะ hum hum อันนี้เพิ่ม single coil อีกตัวเพราะว่าผมจะชอบเสียงเวลาที่มันผสมกันระหว่างตัดคอยของ2ตัวเนี้ยระหว่าง2ตัวเนี้ย มันก็เลยควรจะต้องมีตรงกลางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีการ wiring ที่ไม่ค่อยปกติก็คือเวลาเรามาที่แก๊กกลางเนี่ยนะครับปกติมันจะเลือกเป็นตัวนี้ใช่ไหมอันนี้แก๊กกลางเนี่ยมันจะกลายเป็นผสม2ตัวหน้าในที่นี้เนี่ยมันสามารถที่จะ กด push เพื่อจะตัดคอย2ตัวเนี้ยหน้าหลังเนี่ยเข้ากับทำให้ว่ามันสามารถที่จะเป็นเสียง humbucker ผสมกันเหมือน Les Paul ก็ได้หรือว่ามันจะเป็น single coil หน้าหลังคล้ายๆกับ Tele ไม่คล้ายคือเป็นแบบ Tele ได้เลยมันก็จะทำให้เสียงมันยืดหยุ่นได้มากกว่าในแบบที่ผมชอบนะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าน้องโทนี่นะครับเป็นกีตาร์ของ Bogey Lion นะก็ ออเดอร์ทรงแบบทรงนี้แหละสเปคนี้เลยแต่คนละสีแค่นั้นเองนะฮะก็เดี๋ยวลองติดตามกันคอเป็น rosewood จริงๆ Saito เนี่ยเรา customize ได้นะก็คุยกับทาง iGuitar ได้เลยว่าอยากจะสเปคแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีการเลือกให้ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในคอนเสิร์ตนี้นะฮะนอกจากกีตาร์ทั้ง2ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้มายาวนานก็คือ Line 6 Helix เป็นเวอร์ชัน Rack นะฮะแล้วก็จะบวกไปด้วย มี pedal อีก 4 ตัวนะครับแล้วก็ supply ของ Vitus นะ Vitus จริงๆใช้ตัวเดียวครับแต่ตัวอีกตัวนึงเป็น backup เฉยๆ ก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ <laughs> ยังไม่เคยเป็นไรนี่ใช้มาน่าจะหลายเดือนแล้วนะฮะ pedal 4ตัวก็จะมี LSL นะครับ Lucid OD นะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบเสียง overdrive แบบ คล้ายๆมีความเป็น Klon Centaur นิดๆนะครับ ผมเคยรีวิวมาที่ช่อง iGuitar ลองไปดูได้นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Oxstomp ตัวนี้เป็น Cab Simulator นะครับของ UAD นะฮะก็เอาง่ายๆว่า ภาคนี้จะเป็นพวกภาค Effect แล้วก็พวก Amp Simulator นะครับจะไม่ได้ใช้พวก Cab Sim หรือ IR จาก Helix จะเป็น cab ตัวนี้คือเสียงเดียวเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยน amp เอานะฮะแล้วก็สลับพวกก้อนอะไรพวกนี้เอา มาอีกตัวหนึ่งจะเป็นVemuram Gen เลย Gen Ray นะครับ ตัวสุดท้ายเป็น 1983 ของ Mr. Crazy Mod อันนี้คนไทยทำในงานดีนะฮะ แค่ง่ายๆประมาณนี้แล้วก็เป็น Foot Control Pedal 3 ตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายนะสำคัญมากนะครับแป้งนะ Baby Mile นะฮะ เอาไว้ไอ้นี่เอาไว้ใช้จริงๆนะคือผมเอาไว้แบบเวลาอากาศที่มันชื้นๆอ่ะผมต้องการให้มือ มันแห้งอ่ะผมจะเป็นไม่รู้คนอื่นเป็นป่ะมันจะฝืดก็จะใช้แป้งตัวนี้ตัวช่วยเอาไปลองดูได้สำหรับประเทศร้อนชื้นแบบบ้านเรา
เอกแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอกนะครับ เป็น Front of House Engineer ของคุณปัมมี่นะครับผม หน้าที่ก็บรรเลงเสียงให้คนฟังครับ ออกลำโพงใหญ่ครับผมหลักๆผมจะใช้คอนโซลเป็น DiGiCo นะครับ อันนี้คือ DiGiCo SD11i นะครับ มันจะเป็นคอนโซลที่เราใช้ทัวร์ในทุกงาน แต่สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่ปามี่ที่ Impact Arena รอบนี้ผมใช้ DiGiCo Quantum 338 นะฮะ แล้วแต่ว่าก็จะใช้พวก Outboard Gear เซตเนี้ยไปผสมลงด้วย
สวัสดีครับผมบอยครับมือกลองพี่ปามี่ครับ ก็ที่เห็นชุดนี้ก็คือเป็นชุดของRoland TD 50X ครับ ก็ใช้สำหรับซ้อม แล้วก็ใช้ใน on stage บ้างบางงานที่แบบสถานที่ไม่เอื้ออำนวยกับการใช้เสียงเท่าไหร่ก็จำเป็นต้องมีกลองไฟฟ้าครับผมส่วนกลองชุดที่ผมใช้อยู่เป็นDW Collector Maple Standard ครับก็ฉาบเป็น Zildjian K ส่วนในคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะมีเติมนู่นนั่นนี่บ้างฉาบบ้าง แล้วก็เอาพวกไฮบริด พวกอะไรต่างๆ ผสมบ้างครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับ เป็นมือคีย์บอร์ดนะครับในวง อุปกรณ์นะครับที่ใช้อันนี้หลักๆก็จะเป็น Korg Nautilus นะครับ แล้วก็ Yamaha CP 73นะครับ แต่ว่า วันจริงเนี่ยน่าจะมีมาเพิ่มอีก แต่ว่าอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ เป็น 2 ตัวหลักที่จะใช้ทัวร์ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น submix นะครับ เป็นอะไรนะ Yamaha MG 06X ตัวนี้ก็จะใช้ฟัง Ear Monitor นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Strymon Big Sky นะครับ อันนี้ก็จะดูแปลกๆจากความเป็นมือคีย์บอร์ดนิดนึง เพราะว่าปกติก็จะไม่ค่อยมีคนใช้ตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ เพราะว่า reverb มันเพราะนะครับ แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยผมก็จะ ปิด reverb ในตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ไปใช้ที่ Strymon แทนนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเป็น DI นะครับ DI box ก็คือคีย์บอร์ด 2 ตัวเนี่ยแล้วก็ใช้ 4 Channel นะครับ ก็เป็น 2 สเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น J48 Radial นะครับ ก็อยากให้มาดูคอนเสิร์ต พี่ปามี่นะครับ วันที่ 7 8 แล้วก็ 11 กันยานี้นะครับ เจอกันนะครับ
ชื่อมิมนะครับตำแหน่งเล่นกีตาร์ rhythm นะครับกีตาร์ก็เป็น Schecter นะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกันแต่น่าจะเป็น custom อะไรสักอย่างเก่าปีเก่าๆหน่อย system ก็มีของพี่ไม่ซับซ้อนไม่มีอะไรเลย ก็เป็น Queen Camper แค่นี้แหละครับ Direct แล้วก็มี whammy Digitech แล้วก็มีเนี่ย อันนี้ความลับก็คือแทงจีอยู่ข้างหลัง อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็มีกีตาร์สำรองก็มี Fender ปี Fuerto ปีเก่าปี 72 ครับ
ครับผมชื่อตุ่มนะครับเล่นเบสครับผมเครื่องดนตรีส่วนตัวทุกงานเลยน่าจะเป็น Sandberg ครับเบส4สายเป็นหลัก system คร่าวๆนี่ก็คือใช้ HX Stomp XL ครับตัวเดียวเลยแล้วก็มี DI อันอื่นไม่ต้องไปดูครับอันอื่นประดับเฉยๆ <laughs>
โอเคสำหรับช่องทางติดตามผมนะครับก็ไปได้ที่ YouTube ก็ได้นะฮะช่องวินัยทีมิวสิกนะครับหรือจะเป็น Facebook ก็ได้ผมก็จะชอบเขียนบทความต่างๆเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะที่Facebook วินัยไตรนทีภักดีนะครับหรือว่าหนึ่งวินัยนะฮะพิมพ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับประมาณนั้นนะฮะ